สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนู เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จ การคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นผลที่เราจะได้รับสิ่งที่ดีๆ แต่การที่จะได้รับนั้น มันก็ต่างกันออกไป ตามบุญบารมีของแต่ละบุคคล บางทีสิ่งนี้การเวลาอาจจะทำให้บางคนที่ต้องรอคอยอาจจะท้อ แต่เชื่อมหาเดวีนะคะ ยังไงก็ตามมหาเดวีเชื่ออยู่เสมอ ว่าการทำดีมันต้องได้รับสิ่งที่ดี ให้อดทน ให้มีสติ แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ มันคงไม่มีแต่เราหรอกค่ะที่ทุกข์ คือคิดบวกเพื่อสร้างพลังใจก็รู้แหละ มันไม่รู้ว่ามันอะไรจะเกิดขึ้น การทำนายก็เป็นศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่เราดูไว้ เพื่อที่เราจะได้เป็นแนวทางให้เรา สิ่งที่ดีทำนายที่ดีก็เป็นพลังบวก หากสิ่งที่ไม่ดีก็พยายามหลีกเลี่ยงมันหรือพยายามไม่เข้าใกล้มันค่ะ มันก็คือคนเรามันต้องแบ่งแยก ไม่ใช่ว่าเชื่อในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรามีไว้เพื่อเป็นแนวทาง สิ่งที่ดีเราก็ดีใจกับมันเนาะ เพราะฉะนั้นมหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูค่ะ จะได้โชคจากหญิงสูงวัย หญิงที่มีอายุจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทาง การติดต่อ การเซ็น การเบิก การกู้ต่างๆ เอกสารการเซ็นต่างๆ หรือแม้กระทั่งการขึ้นโรงขึ้นศาลให้ระมัดระวัง อย่าไปเอ่อเซ็นค้ำประกันอะไรอาจจะมีปัญหานะคะ ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เลือกซ้ายหรือขวาก็เป็นไปได้ทั้งหมด เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับหลายๆสิ่ง เพื่อได้มาซึ่งบางอย่างที่เรารอคอย เพราะฉะนั้นอดทนมีสติ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ค่ะเครียดวิตกกังวลใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงค่ะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ เป็นไปได้ที่บุคคลนั้นจะเป็นคนคู่ของคุณในอนาคตค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตาย ขอให้ ระมัดระวังด้วยค่ะ ขับขี่ยวดยานพาหนะก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ หรือคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่เขาจะเป็นคนทางไกลหรือคนต่างชาติค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังช่วงนี้ มักจะไม่เป็นดังหวัง มักจะผิดหวัง หรือความรักคนที่มีคู่จะมีเกณฑ์ความห่างเหิน เหินห่างเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การต่างประเทศค่อนข้างดี มีชื่อเสียง แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แม้จะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ก็พอเข้ามาให้ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจค่ะ โชคลาภเสี่ยงได้นะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ คนโสดต้องตาต้องใจกับใครบางคนค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับบ้านรถที่ดินข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าของขวัญของกำนันค่ะ ระมัดระวัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจระวังโดนหักหลังแทงข้างหลังค่ะ เพราะฉะนั้นจะเชื่อใจใครไว้ใจใครก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น รถไฟชนกันความลับรั่วไหล หากใครมีคนที่มีคู่อาจจะมีถ้าหากมีรักซ้อนซ่อนรักช่วงนี้ระมัดระวังเกณฑ์โดนจับได้เกิดขึ้นค่ะ เพราะคนมีคู่ระมัดระวังไปรักคนที่ คนมีคู่ระมัดระวังมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเรื่องของความรักอีลุงตุงนางคนนั้นก็รักคนนี้ก็ดีให้ระมัดระวังโดนจับได้ด้วยค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีธนู ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณในอนาคต แต่ก็ขอให้ระมัดระวัง เขาอาจจะไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ก็ขอให้ระมัดระวัง รักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรัก ระมัดระวังรถไฟชนกันด้วยค่ะ ส่วนการเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุ สิ่งไม่ดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ